นี่ถือมือมือสั่นเลยครับเยอะมาก เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของเต็นท์เลยนะครับที่แจกมา สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้โชคดีของเรานะครับชื่อคุณจุ้ยนะครับก็เป็นผู้โชคดีที่ขายรถให้กับทางเรานะครับก็คือเป็นฟรีแลนซ์โพสต์ขายรถแนะนำลูกค้ามาขายกับทางเรานะครับได้รับคอมต่อแรกไปแล้วนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นโชคชั้นที่สองก็ว่าได้นะครับและรางวัลอันเนี้ยมันเป็นรางวัลที่มีมูลค่าสูงสุดเท่าที่เราเคยแจกมาเลยก็คือมูลค่า
ผม
สี่หมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ผมเตรียมเงินสดไว้แล้วนะครับนี่ถือมือมือสั่นเลยครับเยอะมาก เป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของเต็นท์เลยนะครับที่แจกมาต้องขอถามก่อนอันนี้ปกติเนี่ยคุณจุ้ยคุณรู้จักเต็นท์เราได้ยังไงนะครับ
อ่า เจอในเพจครับผมเจอในใน
อ๋อเจอในเพจ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็คือเรามีการลงประกาศรับสมัครฟรีแลนซ์โพสต์ขายรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ ครับ
นะครับอันนี้เราเขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายคือขายได้ก็ได้รับคอมไปขายไม่ได้ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับก็คือใครที่อยากมาสมัครเป็นฟรีแลนซ์โพสต์ขายรถเนี่ยก็สามารถติดต่อเรามาได้เลยข้อดีของฟรีแลนซ์โพสต์ขายรถของเราเนี่ยตอนนี้เรามีโชคถึงสี่ชั้นครับโชคชั้นแรกเนี่ยเราโพสต์ขายรถมีลูกค้ามาส่งให้แอดมินช่วยปิดการขายให้นะครับเหมือนอย่างเคสนี้คุณจุ๋ยก็ได้เบอร์มาก็ส่งให้แอดมินใช่ไหมครับคุณเบนซ์ก็เขาก็จะส่งกระจายให้เซลล์ทีมงานเนี่ย ตามปิดจบลูกค้าให้ก็จะมีการอัปเดตตลอดนะครับเราก็ช่วยกันตามลูกค้าจบปุ๊บก็ได้รับคอมต่อแรกแล้วคอมต่อแรกเนี่ยก็เยอะนะครับก็คือมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท อันนี้คือคอมต่อแรกนะครับคอมต่อที่สองเนี่ยก็คือในระยะเวลาสองปีเนี่ย นะครับแนะนำลูกค้ามาขายรถหรือซื้อรถที่นี่เนี่ยได้หนึ่งแต้มครบสิบแต้มในระยะเวลาสองปีก็ได้อีก สองหมื่น บาทขออนุญาตถามนิดนึงลูกค้าที่หามาส่วนใหญ่เนี่ยหาหาจากไหนครับ
Facebook อย่างเดียวเลยครับ
Facebook อย่างเดียวเลย
ครับ
ก็คือเฟซของตัวเราเองแล้วก็พวกกลุ่มต่างๆขายรถ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับพี่เราก็ไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือโพสต์อย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวัน
โพสต์ตามกลุ่มต่างๆ โพสต์อย่างต่อเนื่อง ทุกวัน
ทำช่วงแรกๆอ่ะมันจะลำบากหน่อยมันมัน
ใช่เพราะว่าพี่อันนี้ส่วนตัวนะพี่เคยโพสต์เหมือนกันนะโพสต์ไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะไม่มีลูกค้าถามมาเลยทำให้เราท้อไง
คันแรกที่ผมขายได้คือโพสต์เดือนที่สาม
เออ อ๋อทำมาถึงสามเดือน
สามเดือนขายได้คันแรก
ถึงจะขายได้คันแรกคือเราตอนนี้เราลาออกจากงานประจำมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แสดงว่ารายได้จากการโพสต์ขายรถเนี่ยมัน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 ดีกว่างานประจำเลยใช่ไหมครับหรือว่า
ดีกว่าแล้วครับ
ดีกว่าใช่ไหมแล้วแล้วมันอิสระกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมเราก็ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราแต่
อื ม
แต่มันต้องตั้งใจจริงๆถ้าเราตั้งใจจริงๆผมว่ามันทำได้ทุกคนแหละครับ
อืมครับก็อยากจะฝากถึงนะครับในหน้าในกลุ่มนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ขายได้จริงไม่มีหน้ามานะครับอันนี้ไม่ใช่หน้ามานะครับ
ไม่ใช่หน้ามาครับ
ก็ทุกคนทำได้แต่ว่า คุณต้องพยายามจริงอย่างคุณจุ้ยเนี่ยเดือนที่สามถึงขายได้คันแรกไม่ใช่ว่าเดือนแรกมาปุ๊บขายได้นะครับต้องเดือนที่สามแล้วก็ตอนนี้อยู่มาประมาณหนึ่งปีก็ขายไปหมดแปดแต้มแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะได้รับโบนัสอีก สองหมื่น นะครับแล้วก็มาต่อถึงโชคชั้นที่สามตอนนี้ของพี่มีแคมเปญด้วยว่าถ้าใครขายได้สามคันนะครับ
ครับ
นะครับเป็นราคาแบบที่เต็นท์ตั้งไว้นะครับในเดือนหนึ่งเดือนนะตอนนี้พี่มีแจกให้ หนึ่งหมื่น นะครับแต่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะมันในเดือนนึงต้องขายได้สามคันแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เสียอะไรก็คือถ้าได้ก็เป็นโบนัสไปเหมือนเหมือนอย่างวันนี้ครับส่วนโชคชั้นที่สี่อันนี้เราก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาในช่วงกลางๆปีนี้เองก็คือโบนัสนะครับจากการลุ้นนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างของรัฐบาลนะครับเช่นคุณจุ้ยนะครับแนะนำมาซื้อรถรู้สึกจะเป็น Fortuner ด้วยแล้วลูกค้าผ่านแล้วเปลี่ยนคันมาเป็นคันเบนซ์ทะเบียนห้าสามเจ็ดเก้านะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วเลขท้ายเนี่ยเจ็ดเก้านะฮะซึ่งตรงกับสองตัวล่างของรัฐบาลวันนี้นะครับงวดแรกเนี่ยรางวัลเราตั้งแค่ สองหมื่น ประมาณสองงวดแล้วไม่มีใครถูกเราก็เลย เพิ่มเป็น สามหมื่น อีกสองงวดแล้วไม่มีใครถูกอีกก็เพิ่มเป็น สี่หมื่น เลยนะครับแล้วก็มีคนถูกจริงแจ็คพอตแตกวันนี้เดี๋ยวขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้รับรางวัล สี่หมื่น บาทเลยนะครับทุกคนก็ทำได้ขอแค่ตั้งใจจริงนะครับแล้วทุกคนก็จะได้มารับเงินโบนัสกับผมแบบนี้เหมือนคุณจุ้ยในวันนี้นะครับอ่าอันนี้ สี่หมื่น จริงๆนะครับอ่าขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวลองนับก่อนครับ
ได้ครับพี่
อ่าเดี๋ยวลองนับก่อนว่าครบไหมอย่าลืมนะครับทุกคนทำได้จำได้มีโอกาสมารับรางวัลแบบนี้คุณจุ้ยบอกแล้วว่า ทำได้ทุกคนแต่คุณต้องตั้งใจจริงและโพสต์ขายถึงสามเดือนกว่าจะได้คันแรกถ้าเขาท้อไปก่อนวันนี้เขาคงไม่ได้มารับโบนัสแบบนี้นะครับทุกคนทำได้ใครอยากสมัครโพสต์ขายรถทักมาใน inbox ได้เลยครับขอบคุณมากครับอุตส่าห์มาสวัสดีครับ